นะคะจะมาแบ่งปันนะคะเคล็ดลับการทำ Orange Espresso หรือว่ากาแฟน้ำส้มนะคะโดยใช้น้ำส้มทิปโก้นะคะเหตุผลที่ใช้น้ำส้มทิปโก้เพราะว่ารสชาติของเขานะคะจะคงที่ถ้าเราไปซื้อน้ำส้มสดบางครั้งเนี่ยก็จะเจอเปรี้ยวบ้างหวานบ้างนะคะรสชาติไม่คงที่เท่าไหร่นะคะแล้วที่ร้านก็เลยมาใช้ทิปโก้ นะคะถ้าร้านไหนจะใช้ส้มสดที่จะตกแต่ง ทำให้ดูสวยงามก็ได้นะคะเดี๋ยวมาดูเคล็ดลับของที่ร้านกันค่ะ กาแฟนะคะที่19กรัมนะคะด้วยเครื่องชงกาแฟ Duchess นะคะ CM 1320B นะคะ ก็กลั่นกาแฟออกมา ถ้าลูกค้าให้แบ่งชั้นนะคะแนะนำให้ใส่แก้วปักเหยือกแบบนี้นะคะ ลูกค้าบางคนเขาไม่แบ่งชั้นนะเพราะฉะนั้นเวลาเสิร์ฟนะคะถามลูกค้าก่อนนะลูกค้าบางคนไม่ได้ชอบให้แบ่งชั้นเพราะว่าเขาขี้เกียจคนหลอดมันอ่อนมันคนแล้วมันก็ไม่ค่อยเข้าที่นะแต่ลูกค้าบางคนเขาชอบถ่ายรูปนะคะเขาอยากให้แบ่งชั้นเราก็แบ่งชั้นให้เขาไป นะคะกลั่นกาแฟ ออกมานะคะได้ที่ประมาณ50มิลลิลิตรนะคะมาก่อนนะคะเพื่อจะพักให้เขาเย็นนะคะแล้วเราก็จะมาทำในส่วนของ น้ำส้ม นะคะ เราจะใช้น้ำส้มที่ประมาณ150มิลลิลิตร นะคะลูกค้าคนไหนไม่ทานหวานไม่ต้องไปใส่น้ำตาลให้เขานะคะถามลูกค้าก่อนเอาหวานไหมลูกค้าบางคนบอกว่าขอหวานหน่อยพี่ลูกค้าบางคนบอกว่าขอเติมหวานมากหวานน้อยก็อย่าลืมเผื่อ นะคะความหวานปริมาณของน้ำเชื่อมอะไรด้วยนะคะอันนี้ทั้งกาแฟแล้วก็น้ำส้มและน้ำเชื่อมนะคะจะรวมๆแล้วจะให้ได้ประมาณ 2,000 เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ200มิลลิลิตรนะคะเราก็จะตักน้ำแข็งแล้วนะคะ ตักน้ำแข็งนะคะเพราะเราจะทำแบ่งชั้นนะคะเนี่ยค่ะสังเกตทิปโก้ ส้มเขียวหวานเนี่ยเขาจะมีแบบว่าเนื้อส้มด้วย นะคะแล้วก็ ใส่น้ำส้มลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็ง นะคะ ความหวานที่ใส่ช้อนสีขาวเนี่ยค่ะจะหย่อนหย่อนช้อนโต๊ะนิดนึงคือไม่ถึงช้อนโต๊ะดีอะนะคะ แล้วก็รินกาแฟลงไป กาแฟนี้ก็ให้ถามลูกค้านะลูกค้าบางคนเอาน้ำกาแฟเยอะกว่านี้ก็กดน้ำกาแฟให้เขาเยอะกว่านี้ นะคะ นะคะ นี่ค่ะ เห็นหน้าจอนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ กาแฟน้ำส้มนะคะ ที่ร้านเรียกว่า Orange Espresso นะคะ Orange Espresso เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคลิปหน้ามาติดตามชม Paulahway Cafe กับเมนูกาแฟน้ำผึ้งมะนาว หรือ Coffee Lemon Honey ค่ะ